วันนี้เราจะถ่าย รีวิวสวนผักให้ดู วันนี้คือจะได้เห็นสวนโหระพาเป็นวันสุดท้ายแล้ว แล้วก็หลังจากนี้ก็จะรื้อสวนแล้วก็ ปลูกเป็นต้นอื่นทดแทน เพราะว่าต้นที่มีนี่คือแก่แล้ว แล้วก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรแล้ว นี่คือแต่เราว่าที่เราถ่าย เราก็จะถ่ายภาพรวมว่ามีจุดไหนบ้างที่จะรื้อ มีจุดนี้นะโหระพาที่จะรื้อแล้ว แล้วก็จุดนี้ก็จะรื้ออีกที่หนึ่งผักบุ้ง สาเหตุที่รื้อเพราะว่าผักบุ้งนานนะ เวลาที่ต้นแก่แล้วก็ตรงโคน อะไรประมาณเนี้ยที่มีรากออกเยอะเกินไปคือ หลังจากนี้ก็จะไม่มียอดสวยๆให้เราได้เก็บกิน เขาเรียกว่า ต้นแก่ต้นโทรมเกินไป ก็เลยต้องมีการรื้อ รื้อต้นออกแล้วก็ตากดินแล้วก็ปลูกใหม่เนาะ ก็คือที่เราทำให้ดูนี่ก็คือจะเป็น ก่อนที่จะรื้อสวนก็คือเป็นวิวภาพบรรยากาศประมาณนี้นะเนี่ยก่อนที่จะรื้อ เดี๋ยวหลังรื้อก็จะเป็นคลิปต่อเนื่องในคลิปเดียวกันเลย บริเวณนี้นะที่เป็นต้นกระถินนี่คือเราไม่ได้ปลูกไว้กินนะ ตรงนี้ก็คือช่วงนี้เป็นฝน บริเวณนี้ก็คือต้องถากถางทิ้งไปไม่งั้นก็คือกระ ต้นกระถินเนี่ยก็จะมีเชื้อ อะไรนะเขาเรียกตัวอะไรสักอย่างหนึ่งนะเป็นเพี้ยเขาเรียกเพี้ยก็คือจะเพี้ยเหล่านี้จะกระโดดมาที่สวนผักของเรา เอ่อก่อนที่จะ เกิดเหตุการณ์นั้นเราก็คือต้องตัดก่อนเราก็จะตัดกระถินเหล่านี้ทิ้งไปให้หมดเลยแล้วเราก็จะไม่มีเหตุการณ์ที่ว่าเกิดเพี้ยได้เนาะ เนี่ยอย่างบริเวณผักขม ผักขมจีนที่เราเห็นเนี่ย แบบเติบโตเร็วมากตรงนี้เราก็ไม่ได้ใช้ไม่ได้กินนะ แต่ตรงนี้ก็คือเป็นที่ของคนละเจ้าของก็คือต้องปล่อยนะเราก็ไม่ได้ ถ้าเติบโตขึ้นมาบริเวณของเราเราถึงจะถากถางได้ถ้าคนละเจ้าของเดี๋ยวเราจะซูมให้ดูเนี่ยผักขมจีนจะต้นใหญ่มากเนี่ย คือต้นใหญ่มากจริงๆแล้วเขาจะเติบโตเร็วแต่ผักขมจีนไม่สร้างความวุ่นวายให้กับ ผืนดินหรืออะไรเพราะเขาไม่มีหนามทิ่มแทงได้นะ เนี่ยคลิปนี้เดี๋ยวเราก็ขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเป็นตอนที่หนึ่งนะเดี๋ยวตอนที่สองตอนที่ปรับปรุงสวนเสร็จแล้วก็จะต่อจากคลิปนี้เลย หลังจากที่ตัดผักไปหมดแล้วก็เหลือแต่ต้นแบบนี้นี่เดี๋ยวก็จะรื้อออกแล้ว นี่ประมาณนี้นี่ผักที่เราตัดได้ ผักนี้เราก็ที่เราตัดออกมานี่คือเราเองในครัวของเรากินได้หมดนะก็จะแบ่งให้กับ เพื่อนบ้าน หลังจากที่ เก็บ ถอนต้นทิ้งแล้ว นี่เราก็ มาพรวนดินเตรียมดิน แล้วก็จะผสมดินแล้วเพื่อจะปลูกต้น ไม้อื่นๆลงไป ต้นผักอื่นๆลงไป หลังจากที่ใส่ปุ๋ยคอกเนี่ยผสมปุ๋ยคอกแล้วก็ใส่สารปรับปรุงดิน นี่ก็คือโรยไปทุกกระถางเลย คือไม่ต้องใส่เยอะเพราะว่ากระถางมีขนาดเล็ก ขั้นตอนการผสมดินก็มีเท่านี้ คือเอาดินเก่าออกแล้วก็พรวนดินเก่า เอารากรากต้นไม้เก่าทิ้งไป เสร็จ ก็ใส่ปุ๋ยคอกไว้รองก้นกระถาง แล้วก็ใส่สารปรับปรุงดินลงไป ตรงหน้ากระถาง แค่นี้ก็คือจะปลูกต้นไม้ได้เรียบร้อย หลังจากที่เราเตรียมดินเสร็จ ผสมดินเสร็จก็ เดี๋ยวเราก็จะไปเตรียม ต้นขึ้นฉ่ายที่เราจะนำไปปลูก แต่วิธีการเตรียมคือเราต้องตัด เราต้องนำมีดมาตัด แล้วก็ได้ ประมาณนี้นี่ ประมาณนี้ เพื่อที่จะเอาไปลงดิน คือเราจะไม่เอาทั้งหมดต้น เพราะว่าส่วนของใบนี่เราก็เอาไปกิน ต้นขึ้นฉ่ายนี่เราซื้อมาจากตลาดนะ แล้วก็เอาในส่วนของรากเนี่ยไปปลูกได้เลย หลังจากที่เราตัดต้นให้เสมอกันทุกต้นแบบนี้แล้ว เราก็แบ่งออก แบ่งออกเป็นเนี่ยต้นไข่ต้นมัน คือถ้าเราปลูกเป็นกระจุกมันก็จะขึ้นเป็นกระจุก แต่ถ้าเราแบ่งออกปุ๊บ มันก็จะแตกต้นต้นไข่ต้นมัน เท่ากับเราลงทุนครั้งเดียวก็คือเดี๋ยวก็จะมีต้นใหม่เกิดขึ้นเสมอ หลังจากที่เราตัด แยกลำต้นแล้วเราก็ต้องมาตัดรากด้วยนะ นี่ นี่ตัดรากให้เหลือประมาณนี้ ทำอย่างนี้แบบนี้ทุกต้นเลย นี่คือ อ่า ผักขึ้นฉ่ายที่เราตัดรากออกแล้วนี่ ทั้งหมดตัดรากออก ในส่วนรากที่ตัดออกก็จะประมาณนี้ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะเอาไปลงกันเลยนะ ลงกระถางได้เลย หลังจากที่ปลูกเสร็จ วันนี้ปลูกได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดกระถาง กระถางหนึ่งเราก็จะใช้ลงแค่ประมาณสี่ต้น หนึ่ง สอง สาม สี่ต้น คือถ้าเป็นกระถางเล็กๆนี่เราจะลงเพื่อ เวลาเขาโตโตแล้วจะไม่แย่งอาหารกัน หลังจากที่ปลูกเสร็จก็รดน้ำก็คือขั้นตอนสุดท้าย แล้ววันนี้ก็ปลูกกะเพราได้สองต้น ภาพรวมก็ประมาณนี้ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่